สวัสดีครับ เขตธนพลหาไทยเดชะดุษฎีนะครับ อายุ 24 ปี แนวเพลงที่ชอบความจริงแล้วเขตชอบเพลงทุกแนวเลยครับเพราะรู้สึกว่าเพลงแต่ละแนวเนี่ยมันมีเสน่ห์ของตัวมันนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆเขตก็เลือกเพลงแรปครับผมเพลงแรปเนี่ยสามารถส่งสารให้กับคนฟังเนี่ยได้อย่างที่ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยครับ เขตเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามและความอดทนมากครับเขตก็จะมีวันที่แบบต้องไปฝึกไปซ้อมแล้วก็สลับกับการเรียนเขตเนี่ยต้องแบ่งเวลาตรงนั้นเพื่อไปตามหาความฝันของตัวเองครับผม ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ เขตจะมีลักยิ้มน้อยๆอยู่ข้างขวานะครับแต่ว่าน้องจะแล้วแต่อารมณ์นะครับบางทีก็ออกมาบ้างบางทีก็ไม่ออกมาบ้าง ต้องแล้วแต่อารมณ์น้องเลยครับ อันนี้เขตว่าก็เป็นเป้าหมายของเขตแล้วครับสามารถพาตัวเองมาอยู่ในจุดเริ่มต้นของความฝันตัวเองได้เขตรู้สึกว่าเขตพยายามมาเยอะมากเลยครับแล้วก็มาถึงตรงนี้สักทีเขตก็แค่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นแค่นั้นเองครับยังไงฝากเชียร์ด้วยนะครับ